นะครับ 1.9 รถบรรทุก อาการมาเลยก็คือ มีเสียงเคกและขี่เหยียบวอดแม่นบ่อ้าย
ครับ ครับ
เดี๋ยวออกไปลองขับเบิ่ง แต่หลักๆ เอามอนตะเกจมาจับเบิ่งแรงดันนะครับ แรงดันบ่นิ่งนะครับ แรงดันสวิง แรงดัน CRP นะครับ 40 20 ลงมา 20 สวิง 30 นะครับ นี่ก็คืออาจจะตัวควบคุมแรงดันน้ำมันนะครับ อาจจะมีปัญหานะครับ แรงดันสวิงแบบนี้ เดี๋ยวออกไปลองขับเบิ่งนะครับ อาการวอดเป็นแนวใด นะครับ ออกมาลองขับรถลูกค้านะครับผม เห็นได้ชัดเจนเลยคือแรงดันค้าง แรงดันบ่นิ่งนะครับ บางทีก็สวิงขึ้นลงขึ้นลงนะครับ เดี๋ยวลองขับเบิ่งอาการก่อน เบื้องต้นอาจจะได้เปลี่ยน SCV valve นะครับ SCV valve อาจจะมีปัญหา จั่งใดก็ขอลองขับเบิ่งก่อน
อุ้ย กระแทกแฮงครับ เนาะ
รอบสูงๆ จะตื้อๆ นะครับ เหมือนแรงดันจะบ่มา
ครับผม ออกมาแล้วนะครับ SCV valve หรือตัวกักแรง ตัวคุมแรงดันรถนะครับ อยู่ปั๊มนะครับ ตัวนี้ ออกมาแล้ว สีสันก็ดำแล้วครับ ปกติสีบ่ดำนะครับ นี่ บ่ดำ ธรรมชาติจะบ่ดำนะครับ ธรรมชาติจะใสๆ เดี๋ยวนี้คือสงสัยว่าเดี๋ยวสิลองซื้อมาเปลี่ยนเบิ่งนะครับ เปลี่ยนเบิ่งแล้วก็ลองใส่แล้วก็สตาร์ทขับเบิ่ง ถ้าหายก็ครับผมเป็นที่ตัวนี้เลย ถ้าหายก็จะเป็นที่ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวจะทำการไปเบิกอะไหล่ก่อนนะครับ ครับผม ตัวนี้ก็ได้มาใหม่แล้ว นี่คือตัวเก่านะครับ นี่ตัวใหม่ นี่ ตัวเก่าบ่ได้สีนี่นะครับ แต่จะเป็นคราบดำๆ คราบแบบสกปรกดำๆ นะครับ นี่คือตัวใหม่ นี่ลองใส่กันเลยครับ มันจะหายบ่อาการที่ว่าเดินเบาแล้ววูบดับนะครับ
นะครับ หลังจากที่ทำการเปลี่ยน SCV valve แล้วนะครับ นี่นะครับ เบิ่งรอบเดินเบา 30 31 นี่อยู่ปกติเลยนะครับ นิ่งเลย นี่ครับ เดินเบานิ่ง เบิ้ล เบิ้ลขึ้นปกติครับ เสียงเครื่องเดินเรียบเดินนิ่งเลยนะครับ นี่คือปกติแล้ว เดี๋ยวจะออกไปลองขี่เบิ่งนะครับผม นะครับ หลังจากที่ออกมาลอง ก็จะออกมากับลูกค้าอีกนะครับ อีกรอบหนึ่ง หลักๆเลยคือแรงดันบ่นิ่งและมีอาการวอดนะครับ เปลี่ยน SCV valve หายบ่อาการวอด ลองกดเบิ่งได้
ครับ
นี่นะครับ แรงดัน CRP นิ่งเลยนะครับ 30 31 อยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ แรงดันมาปกติสูงสุดอยู่ 200 CRP นะครับ เดี๋ยวจะทำการกลับอู่เช็คงานแล้วก็ส่งงานลูกค้าเลยนะครับ นะครับ หลังจากที่ไปลอง ก่อนที่จะส่งงานก็จะเช็คจุดที่จะได้ถอดนะครับ ก็คือพวกระบบน้ำมัน SCV valve นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวส่งงานลูกค้าเลยนะครับ สำหรับแก้แรงดันบ่นิ่งนะครับ แรงดันบ่นิ่งแล้วรถรอบสูงมีอาการวอด ลูกค้าไปเปลี่ยนไอ้ปั๊มแยกมาก็บ่หายนะครับ เปลี่ยน SCV valve เทื่อเดียวจบเลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่รถมีปัญหาจังซี่ก็สามารถสอบถามได้ครับ ร้านนัดอะไหล่ซิ่ง อยู่แถวตลาดเจริญศรีวรินทร์ครับ สามารถสอบถามได้ครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ